สอบแบบ e-exam หรือสอบแบบ paper and pencil มองจอกับมองดินสอแบบไหนที่เราควรจะสมัครสอบมากกว่ากันสำหรับใครที่กำลังหาคำตอบนี้อยู่สงสัยเรื่องนี้อยู่นะครับในช่วงซีซั่นของการสมัครสอบกพเนี่ยปัจจุบันเราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับเวลาเราเข้าไปในระบบสอบของกพเนี่ยในเว็บกพเขาจะบอกเลยว่าเวลาขั้นตอนการสมัครแล้วนะครับจะเลือกแบบไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็เกิดคำถามว่าแล้วควรจะเลือกแบบไหนดีนะครับวันนี้ก็แบ่งเป็น2ทีมนะดูจากในสไลด์ก็จะมีทีมกัปตันอเมริกานะครับกับไอรอนแมนสู้กันกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาคือคนที่เหมือนกับโดนดองไว้ในน้ำแข็ง70 ปีแล้วอ่ะก็จะเป็นตัวแทนของคนที่ชอบอะไรโบราณโบราณนะครับชอบดินสอกับปากกาไม่ใช่ดินสอกับกระดาษนะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่ใครนะเพราะตัวโดยส่วนตัวผมเองผมถนัดรูปแบบนี้มากกว่าเพราะว่าแก่นะครับ ไม่เกี่ยวกับแก่หรอกนะครับแต่ว่าบางคนถนัดวิธีแบบนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับไอรอนแมนโอ้โหเป็นแบบโทนี่สตาร์กนะฮะโตมากับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไอรอนแมนมาสอบกพจะต้องเลือกแบบมองจอแน่นอนมองจอก็คืออะไรครับแบบ e-exam นะครับ e-exam เนี่ยรูปแบบการสอบก็จะเหมือนกับถ้าใครเคยสอบใบขับขี่ก็จะเป็นหรือใครสอบไอ้พวกตัวแทนประกันอะไรแบบนี้จะเป็นการทำกับคอมพิวเตอร์ มีการแจกกระดาษทดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัว กระดาษดินสอมานั่ง ทดแต่ว่าเวลาจะตอบเราต้องไปคลิกตอบถ้าใครเคยสอบใบขับขี่ใครเคยสอบพวกตัวแทนประกันอะไรแบบนี้ใบอนุญาตอะไรแบบนี้จะรู้นะครับจะเคยสอบแบบนี้มาบ้างนะทีนี้ผมก็ ไม่อยากจะคิดเองเออเองว่าตกลงแล้วแบบไหนยังไงมันดีกว่ากันนะครับก็เลยตั้งคำถามลงในแฟนเพจนะครับบางคนเพิ่งมารู้จักผมนะก็แฟนเพจมีผู้ติดตามอยู่ล้านสาม ล้านสามคืออะไรคือกระจกล้านสามใบอ่ะ มันมองเห็นรอบด้านนะครับมันจะไม่เอาตัวเองเข้าไปตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรทีนี้ลองมาฟังความเห็นของเพื่อนๆนะครับผมก็คัดบางส่วนมาให้นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีอันนี้ก็อ่านคร่าวๆนะครับก็จะมีน้องหญิงนะครับบอกว่าชอบ e-exam มากกว่าทวัชชัยชอบ e-exam มากกว่าน้องก้อยสูงถ้าอ่านผิดขอประทานโทษนะครับชอบ e-exam นะครับพกาวดีชอบ paper ก็คือชอบแบบกระดาษดินสอปูปูนะครับสปีดวันนะครับโอ้อันนี้เขียนมาเป็นอาขยะไม่ใช่เขียนมาเป็นเรียงความเลยนะดีมากเลยเหมือนเขียนงานวิจัยชอบ paper นะครับชอบแบบกระดาษดินสอสุรัสวดีชอบ e-exam จอมมารแห่งราตรีนะครับชอบ paper อ๋อชื่อฟังชื่อแล้วเหมือนคนสมัยใหม่ชอบเที่ยวราตรีนะแต่ชอบแบบโบราณนะครับ paper สินนพงศ์นะครับชอบแบบ e-exam นะ เอ็มมีนชอบ e-exam นาริทอะไรวะนัทธิราชอบ e-exam นะครับ อมรนี่นะชอบกระดาษนะครับ paper แทนชอบ paper นะครับคชาพรชอบ paper นะครับภกาวดีชอบ paper นะครับจุธามาศ paper วัฒนะ e-exam นะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ไม่ผมแซวเล่นๆที่บอกว่า paper pencil เนี่ยเป็นแบบคนโบราณ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวหรอกโบราณหรือไม่โบราณอยู่ที่ความถนัด จะสังเกตว่าแต่ละคนชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ลองมา list ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ แบ่งเป็น 2 ทีม ทีมจอคอมก่อน ทีมชอบจอคอมก็คือชอบแบบ e-exam นะครับ เขามีข้อดีทั้งหมดเนี่ยผม list มาให้เป็น 6 ข้อนะฮะซึ่งจะบอกว่าข้อดีของ e-exam เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของ paper แล้วข้อดีของ paper มันก็จะเป็นข้อเสียของ e-exam เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ ทีมจอคอมเนี่ยเขาบอกว่าการสอบแบบ e-exam ข้อดีคืออย่างแรก บัตรใบเดียวก็เสียวได้ ไม่ใช่การเลือกตั้งนะ การเลือกตั้งปัจจุบันเป็นบัตร2ใบแล้วนะครับ บัตรใบเดียวก็เสียวได้คืออะไร คือบัตรประชาชน คือถ้าเป็นข้อสอบแบบกระดาษดินสออ่ะ มันต้องเอาทั้งเครื่องเขียนอุปกรณ์อะไรต่างๆ มากมาย ดินสอ 2B ยังลบ ดินสอ 2B ก็ต้องไปเอาไปมากกว่า1นะสำหรับผมเวลาผมไปสอบเนี่ย ผมเอาแท่งทู่ไปประมาณ 3 แท่ง แล้วก็แท่งให้ทายเอาไปทำอะไร เอาไปฝน เพราะว่าถ้าเอาแท่งแหลมไปอ่ะ เอาดินสอกดฝนคุณเอ้ย3 นาทียังไม่จบ 1 ข้อเลย เพราะฉะนั้นจะเตรียมดินสอแบบที่มันเป็นดินสออย่างเงี้ยนะครับ เหลาทู่ฝนให้มันทู่ๆก่อน ไปประมาณ 3-4 แท่ง มันจะฝนง่าย แต่เวลาทดผมจะใช้ดินสอกดนะครับ เพราะว่ากระดาษทดมันจะได้คมๆ อย่างเงี้ยนี่เป็นเทคนิค แต่ถ้า e-exam บัตรเดียว บัตรประชาชนใบเดียวเสียวได้นะครับ เข้าไปกดกดกดเอา แต่ต้องเอาพวกดินสอปากกาไปด้วยนะ เพราะเขาจะมีกระดาษทดให้ทดนะครับ ต่อมาแอร์เย็นห้องดีน้ำไหลไฟสะดวกนะฮะนี่คือเอกลักษณ์ของ e-exam นะครับ มีแต่คนชมแอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นนะต่อมาประหยัดเวลาเพราะว่าไม่ต้องฝน การที่เราจะฝนแต่ละข้อเนี่ยมันนานเหมือนกัน ถ้ายิ่งใครไม่เคยฝึกซ้อมไปก่อนนะเสียเวลา บางทีไม่แน่ใจด้วยว่ากูฝนชัดพอที่คอมพิวเตอร์จะอ่านหรือเปล่า หรือบางคนไอ้ฝนรหัสข้อสอบทำข้อสอบได้แต่ฝนรหัสข้อสอบไม่ได้ลืมด้วยนะ ฝนแต่ว่าอาจจะฝนแบบ ไม่ชัดเจนไม่เข้มพอในบางตัวเลขอะหายไปหนึ่งตัวเลขหายไปช่องหนึ่งมันอ่านว่าเราไม่เข้าสอบอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของระบบ EX ของระบบ Paper and Pencil แต่ e-exam ไม่มีเพราะเราใช้คอมเป็นหลักนะต่อมามีเวลาให้ดูนะครับคอมพิวเตอร์มันก็จะต้องมีเวลาอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ถึงจะหมดเวลามันคุมเวลาง่ายนะฮะ ต่อมาเห็นชัดว่าข้อไหนทำไปแล้ว คือข้อไหนที่ทำไปแล้วมันจะมีสีสีขึ้นมาโชว์ว่าข้อนี้ทำแล้วข้อนี้ยังไม่ทำนะเป็นไปได้ว่าเวลาทำกระดาษเนี่ยบางคนลืมนะครับบางคนลืมนึกว่าทำไปแล้วตามันลายอะไรแบบนี้ สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ Exam เลือกวันและสถานที่สอบได้ถ้าเป็น Paper and Pencil เลือกวันไม่ได้ต้องแล้วแต่เขาจะกำหนด แล้วที่สอบบางทีแล้วแต่ดวงเราอย่างบ้านผมอยู่จังหวัดนนท์ผมเลือกจังหวัดนนท์มันอาจจะไปโดนโรงเรียนประมาณแบบอีก 39ปทุมธานีอย่างเงี้ยมันไกลบ้านอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ดวงแต่ e-exam เรารู้แต่แรกว่ามันศูนย์สอบไหน สถานที่ไหนบางคนทำงานประจำก็จะได้ไม่ต้องมาลุ้นว่าเออแม่งจะสอบตรงกับวันที่กูไม่ว่างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมามาดูอีกทีม ทีมดินสอบ้างนะครับ ก็คือทีมที่เลือก paper and pencil นะครับ ข้อดีคือทดง่ายขีดคล่อง อย่างเช่นวิชาคำนวณอย่างเงี้ยอาจถ้าไปเจอวิชาตารางนะครับ เราก็สามารถขีดทดอะไรแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นเกณฑ์การมองจากจอแล้วเราเห็นข้อสอบตารางอ่ะ เราต้องจำเลขในตารางในจอแล้วเอามือไปเขียนในจอไม่ได้ใช่ไหมใครมันจะเอามือไปเขียนในจออย่างนี้ มันก็ต้องเอาเลขมาเขียนจำเลขในตารางมานั่งเขียนในกระดาษ บางทีมันเงยขึ้นเงยลงมันไม่คล่องมือนะครับ ขีดคล่องก็มักจะเป็นวิชาที่ต้องอ่านเยอะๆ อย่างภาษาไทย หรือที่มีปัญหาก็คือวิชา reading ภาษาอังกฤษอ่านยาวๆ อย่างเงี้ย เราสามารถขีดค่าตัวนี้ทิ้งตัดตรงนี้ เปิดไปอีกหน้าพลิกกลับมาเปิดไป 3 หน้าพลิกกลับมาขีดทิ้ง มันทำได้ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ มันยากที่จะทำนะครับ มันยากที่จะทำแบบนั้น มันต้องเหมือนกับคลิกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า แล้วบางทีมันลืมไง มันก็ต้องกลับมาหน้าเดิม แต่เป็นกระดาษเนี่ยมันเหมือนกับ ในการมองครั้งเดียวเราสามารถเอามาแผ่ฟรืดขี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 ดอย่างนี้ได้นะครับ ต่อมาคือเราสามารถข้ามข้อง่าย ข้ามข้อง่ายหมายถึงข้ามไปได้ง่าย ถ้าเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เรา มองไม่เห็นไอ้ข้อต่อๆไป เราทำได้คิดออกไหมหน้าจอมันก็จะมีพื้นที่จำกัด เราก็จะเห็นอยู่แค่นี้ถูกป่ะแต่ถ้ากระดาษเนี่ยเราสามารถเอามาดูคร่าวๆก่อนได้พลิกไปพลิกมาก่อนได้ แล้วเรามองเฮ้ยข้อนี้ข้ามไปก่อน ข้อนี้โดดไปก่อน ข้อนี้ค่อยมาทำกลับมา มันควบคุม vision การมองได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาสบายตานะเพราะว่าการมองจอมันเป็นแสงถูกไหมแต่การมองกระดาษเนี่ยมันก็เป็นความเคยชินของเรา เราอ่านหนังสือจากกระดาษมันจะถนอมสายตามากกว่าไปมองจากจอนะครับ ต่อมากลับมาทวนได้ง่ายนะครับ คือพอทำเสร็จไปแล้วแล้วกลับมาทบทวน rerun อีกครั้ง เราอาจจะใช้วิธีการจัด ระบบก็ได้อะข้อไหนทำแล้วนะเราก็จะเหน็บเอาไว้อะไรแบบนี้พับกระดาษเอาไว้ในกระดาษสามารถทำได้นะครับ แต่ในจอคอมบางคนอาจจะลืมไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเราทำไปหรือยัง กว่าจะกลับมาอย่างเช่น เราข้ามไปหน้าที่ 1 อย่างเงี้ยทำไปประมาณหลายหน้าแล้วอ่ะบางทีมันลืมว่าข้ามหน้านี้ไปแล้ว แต่ในกระดาษเราอาจจะพับไว้ได้ เราทำไปถึงสมมติหน้า 10 เรากลับมาทำหน้า 1 ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน vision ของสายตาที่เราสามารถพลิกไปพลิกมาได้นั่นเองนะต่อมารู้แนวข้อสอบก่อน รู้แนวข้อสอบก่อนคืออะไรคือการสอบรอบกระดาษเนี่ยมันจะสอบหลังจาก e-exam e-exam สอบมาแล้วหลายรอบ เราก็จะรู้แนวข้อสอบจากคนที่ออกห้องสอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีเวลาทบทวนล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าห้องสอบ ต่อมา 6 นะครับ ข้อสุดท้ายลอกข้อที่ทำมาก่อนได้ง่าย อันนี้น้องที่ตอบมาเนี่ยผมตอนแรกผมก็งงนะว่าเอ๊ะมันมีข้อดีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ ลืมจดชื่อมาว่าน้องชื่ออะไรนะครับ แต่ลองมานั่งคิดดูเออใช่ บางข้อสอบนะครับ บางเรื่องนะ อย่างเช่นเรื่องพวกคณิตศาสตร์ ตาราง หรือว่าอนุกรมอย่างเงี้ย pattern ของโจทย์อ่ะมันมีวิธีคิดคล้ายๆกัน เวลาเราเอาข้อสอบมาเทียบข้อนี้เทียบกับข้อที่ทำแล้วเฮ้ยโจทย์คล้ายๆกัน pattern ของตัวเลขหรือ pattern ของคำถามคล้ายกันมันก๊อปปี้วิธีคิดมาได้เลย ไม่ได้ก๊อปไม่ได้ลอกคนข้างๆโต๊ะนะ ผมบอกว่าลอกข้อที่ทำมาก่อน หมายถึงเราอะทำเอง แล้วเราลอกวิธีคิดข้อเดิมที่เราทำมาเปรียบเทียบกันง่ายกว่า เพราะเหมือนกันมันเป็นกระดาษมันอยู่ในสายตาที่เราควบคุมได้นะครับ จะเห็นว่าข้อเสียข้อดีเนี่ยมันมีเท่าๆกันเลย อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ วันนี้ผมคงตัดสินไม่ได้ ถ้าผมเลือกดินสอ เพราะว่าผมอาจจะเป็นคนเคยชินกับการมองกระดาษนะครับ แต่ท่านลองเอาข้อดีของ Paper Pencil แล้วก็ทีมมองจอนะครับ e-exam มาวิเคราะห์ด้วยตัวเอง แต่ละคนชอบอะไรไม่เหมือนกันนะครับ ลองเลือกเอาจากข้อดีข้อเสียต่างๆ ที่ผมหามาให้เนี่ยแหละ แล้วตัดสินใจว่าคิดว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะครับ สรุปให้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ปิดท้ายนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วว่าจะสอบแบบไหนนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำเพิ่มเติมจากการศึกษา case study ของเพื่อนๆที่กรุณาช่วยผมตอบมาหลายๆคนนะครับ ถ้าท่านจะเลือกแบบ e-exam นะครับ สิ่งที่ต้องทำเพื่อยกระดับคะแนนสอบให้ดียิ่งขึ้นคืออะไร อย่างแรกนะครับ ฝึกมองโจทย์ ฝึกมองโจทย์แยกกับการทดนะครับ คือปกติเวลาเราทำข้อสอบอย่างหนังสือที่ผมเขียนติวในคอร์สเนี่ย ก็เขียนไปในอ่านโจทย์ เขียนไปในโจทย์เลย แล้วก็ตอบทดหรือว่ากาลงไปเลย แต่ว่าเวลาไปอยู่ในห้องสอบเนี่ย โจทย์อยู่ส่วนหนึ่งเขียนทดอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ยอาจจะไม่ต้องฝึกกับจอคอมจริง ๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เอาหนังสือตั้งนะครับ แล้วก็เขียนทดแยกออกจากกันน่ะไม่ได้เขียนไปในหนังสือเลยนะครับ มองแล้วก็ทด มองแล้วก็ทดแบบนี้ เพราะในสถานการณ์จริงมันก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ ต่อมาวอร์มสายตานะวอร์มสายตาเนี่ยสำหรับเรียกว่าคน ยุคเก่าแล้วกันยุคใหม่ไม่ต้องไปวอร์มสายตาดู TikTok สายตากูโคตรแข็งแรงแล้วดู TikTok ดู YouTube นะดูสื่อโซเชียลเอามือถือรูดเนี่ยเด็กปัจจุบันเนี่ยเอามือจับตาเนี่ยแข็งปังนะกล้ามเนื้อตาแข็งแรงนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นยุคโบราณนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้มองจอแบบนี้ก็ต้องฝึกวอร์มสายตานิดนึงนะมองจออะไรบ่อยๆดูคลิปติวผมบ่อยๆเนี่ยแหละเป็นการวอร์มสายตานะครับต่อมาทำข้อสอบเยอะๆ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 เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า e-exam มักจะสอบก่อนนะมักจะสอบก่อนตัว paper นะครับตัวกระดาษดินสอเพราะฉะนั้นก็ต้องทำข้อสอบเยอะๆเพราะว่าคุณไม่มีโอกาสได้มาฝึกฝนแนวข้อสอบที่มันออกนะต่อมาเอาเสื้อคลุมไปด้วยนะเหมือนจะเป็นคำแนะนำง่ายๆแต่มันมีผลนะถ้าคุณไปเข้าห้องสอบแอร์เย็นแล้วมันเย็นเกินอ่ะบางคนขี้หนาวอย่างเงี้ย มือหงิกอ่ะมันทำข้อสอบไม่ได้นะครับต่อมาข้อไหนไม่ชัวร์ข้ามไปก่อนนะครับหลายคนเนี่ยพอดูถ้าเป็นรูปแบบของกระดาษเราจะรู้แล้วเฮ้ยข้อนี้ไม่ทำข้ามพลิกข้ามพลิกข้ามแต่พอมาเป็นจอความเคยชินของใครหลายคนไม่ได้ฝึกไปคือมันเป็นจอหนึ่งหน้าจอมีสมมุติ5ข้อก็รู้สึกว่ากูต้องทำ5ข้อนี้ให้ได้ นะครับ มันไม่เหมือนเกมคอมพิวเตอร์ที่ต้องเคลียร์ไปทีละด่านคือถ้าข้อไหนไม่โอเคไม่สะดวกใจยากเกินไปไม่อยากคิดข้ามไปก่อนได้เลยนะครับแล้วสังเกตตัวสัญลักษณ์ที่มันเป็นสีๆแล้วค่อยย้อนกลับมาทำนะต่อมาถ้าท่านเลือกนะครับแบบ paper and pencil ไปแล้วนะครับอยากจะเลือกแบบนี้นะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้าเพราะว่าอุปกรณ์มันจะเยอะมากนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณเนี่ยกล่องสีกล่อง <laughs> ปากกงปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดบ้าบอบัตรอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะครับเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยต่อมาฝึกฝนและฝึกฝนฝึกฝนอันแรกก็คือฝึกฝนทำข้อสอบอันนี้ความหมายตรงตัวอีกอันคือฝึกฝนฝนที่เป็น verb นะครับก็คือเวลาทำข้อสอบในหนังสือเนี่ยฝึกเอาดินสอมาฝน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  นะครับเทคนิคที่ผมแนะนำก็คือเตรียมดินสอทู่ไปประมาณ4แท่ง 3-4 แท่งเอาไว้ฝนนะครับส่วนไอ้พวกดินสอสำหรับทดกระดาษอะไรแบบนี้ก็เตรียมไปนะครับในกระดาษทดก็เป็นแยกจากกันนะครับคือเตรียมดินสอทู่นั่นเองอย่าเอาดินสอแข็งแล้วก็ยังลบด้วยนะครับฝึกฝนและฝึกลบนะครับเพราะว่าบางทีลบช้าบางคนลบช้าก็เสียเวลานะครับอันนี้เป็นเทคนิครายละเอียดเลยนะยังลบพยายามเลือกยี่ห้อเดียวกับดินสอสมมุติ ใช้ดินสอตาแมวยังลบก็ตาแมวเพราะว่ามันเหมือนมันมีงานวิจัยของบริษัทที่ใช้ดินสอตาแมวเขียนแล้วเอายังลบตาแมวลบมันจะลบสะอาดนะครับมันเหมือนเป็นของที่ผลิตมาคู่กันนะเหมือนประยุทธ์กับประวิตรที่เกิดมาคู่กันเฮ้ย เกี่ยวอะไรกันนะต่อมานะครับ จับเวลาทำข้อสอบเท่าเวลาจริงนะเพราะว่าหลายสนามสอบเนี่ยบางทีคุณไปได้สนามสอบเป็นโรงเรียนเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางทีก็ไม่มีเวลาใน สนามสอบในห้องสอบแล้วห้องสอบก็ร้อนด้วยนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆบางทีมีเสียงท่านที่กำลังจะฉีดยุงนะครับเป็นเสียงแบบประกาศฉีดยุงอะไรรบกวนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องฝึกทำเวลา จับเวลาทำข้อสอบ สถานการณ์จริงบางทีเขาไม่ได้ให้เอา ตัวนาฬิกาเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาบอกด้วยทำยังไงล่ะถ้าฝึกจับเวลาทำข้อสอบมามันจะพอกะได้เฮ้ยข้อนี้เราคิดยังไม่นานเกินข้อนี้เราคิดเริ่มนานเกินและข้ามไปก่อนไหมนะครับ ต่อมาข้อไหนข้ามติ๊กติ๊กติ๊กตัวข้อสอบอะนะครับหรือว่าเราจะทำโน้ตแบบไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดให้เรารู้ไว้ว่าเราข้ามข้อไหนไปบ้างนะครับต่อมาหาเสื้อสุภาพที่ใส่สบายๆไปเขาไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นเสื้อแขนยาวนะครับคอเต่าไม่ใช่เขาบอกว่าเสื้อสุภาพคุณก็หาเสื้อสุภาพที่มันโปร่งสบายนะครับเสื้อผู้ชายก็เสื้อเชิ้ตแขนสั้นอย่างเงี้ยผู้หญิงเสื้อเชิ้ตแขนสั้นก็มีนะครับแบบนี้มันก็จะช่วยเรื่องของบรรยากาศที่หลายคนจะบ่นอุบว่าร้อนนะฮะต่อมาก็คืออย่ากินของแสลงนะครับเพราะว่าสนามสอบของตัว Paper Pencil มักจะเป็นโรงเรียนแบบกันดารกันดารนะครับไม่ใช่บูลลี่อะไรหรอกโรงเรียนกูเองโรงเรียนผมเองเนี่ยแหละนะครับโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์แล้วก็ ผมเรียนจบมาจากโรงเรียนนั้นนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ถูกจัดสอบบ่อยที่สุดราชการทุกหน่วยจะเปิดที่โรงเรียนนี้เพราะว่าสถานที่มันเยอะที่จอดรถเยอะสนามโอเป็น70กว่าไร่ ตอนผมเรียนป.1 ถึงม.6 ม.3 โรงเรียนเนี้ยนะ บอกเลยไม่อายผมไม่เคยเข้าห้องน้ำโรงเรียนเลยเข้าไปฉี่เคยนะครับแต่เข้าไปอึไม่เคยเลยตลอดระยะเวลา12ปีที่9ปีที่อยู่ในโรงเรียนเพราะห้องน้ำมันแบบ เข้าไปกูกินข้าวไม่ลงแน่อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้ในบรรดาสนามสอบต่างๆที่ถ้าเจอโรงเรียนดีเจอสนามสอบดีก็โชคดีไปแต่ถ้าไปเจอแบบโรงเรียนเก่าๆแบบโรงเรียนผมอ่ะมันอย่าไปกินของอะไรแปลกๆกินประมาณพวกแซนด์วิช อะไรแบบนี้พออะไรที่ไม่เคยกินอย่าไปกินนะครับบางคนแบบชาติหนึ่งไม่เคยกินอะไรแปลกๆเลยอ่ะพอจะสอบอุ๊ยขอกินอีน้ำนี่หน่อยเขาบอกบำรุงสมองอะไรแบบนี้ขี้แตกขึ้นมายุ่งนะครับ ต่อมาไปสำรวจสนามสอบก่อนนะก่อนวันสอบจริงนะครับอย่างเช่น ถ้าจะต้องไปสอบที่ไหนไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูไปวัดดวงเอาเลยในวันนั้นเนี่ยก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็กลับบ้านหรือว่าไปสถานที่สอบในสมมุติจะสอบพรุ่งนี้ไปวันนี้เย็นวันนี้ไปดูสถานที่สอบก่อนห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงจอดรถตรงไหนนะครับแล้วถึงวันสอบจริงก็ไปให้มันถึงก่อนเวลาสักนิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยหรอกประมาณ1ชั่วโมงกำลังดีนะหรือครึ่งชั่วโมงอะแต่อย่าให้มัน ฉุกละหุกเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆสำหรับการสอบ 2 แบบนี้นะครับ สุดท้ายจะเลือกแบบไหนเนี่ยผมก็คงไม่สามารถที่จะ บอกท่านได้ เพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน แต่วันนี้ผมกางให้เห็นข้อดีของแต่ละรูปแบบข้อเสียแต่ละรูปแบบ แล้วก็วิธีการนะครับที่แนะนำไม่ว่าจะเลือกรูปแบบไหนมันมีวิธีการแนะนำให้ฝึกฝน ให้มันสามารถไปอุดช่องว่างของแต่ละรูปแบบได้นะครับแต่สุดท้ายนี้จริงๆเนี่ยผมหวังว่าผู้ใหญ่ใจดีในกพ.จะดู คลิปนี้อยู่นะครับ คือเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่น้องๆเด็กๆ แก้เองได้ผมก็ได้แนะนำแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเอาไปปรับปรุงเอาไปแก้ไขได้ แต่ผมอยากให้ท่านเมตตาสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วยดูปัญหาที่มันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้าง นะอย่างเช่น สนามสอบห้องน้ำไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะไปโทษว่ามันเป็นเพราะเด็กร้อยคนสมัครสอบ 100% ไม่ได้คือ รัฐพอจะช่วยอะไรได้ไหมมีรถบริการสุขาเคลื่อนที่อย่างเงี้ยจัด ได้ไหมเพราะเขาก็เสียค่าสมัครสอบให้ท่านหลายร้อยเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงเรื่อง <laughs> ไม่มีเวลาในห้องสอบอย่างเงี้ยไม่มีนาฬิกาคือการสอบตั้งกติกาว่าจะต้องมีเวลาจำกัด แต่ในห้องสอบไม่มีตัวบอกเวลา ไม่ให้เขาเอานาฬิกาเข้าไปไม่เป็นไรไม่มีตัวบอกเวลาอย่างเงี้ย ผมว่า มันแปลกอ่ะ มัน ฟังดูแปลกไหมล่ะ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขามีกติกาบอกว่าการสอบจะต้องควบคุมเวลา มีเวลาจำกัดแต่ในห้องสอบไม่มีเวลาไม่มีนาฬิกาให้ดู ท่านคิดว่ามันแปลกไหมนะฮะมันก็คง แล้วเรื่องพวกนี้เด็กแก้อะไรไม่ได้ เป็นปัญหาที่ต้องกราบผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไปแก้ไขในเชิงโครงสร้างนะฮะท่านบางทีท่านประชุมกัน ในระเบียบวาระการประชุมในห้องแอร์ท่านไม่รู้ปัญหาหรอกนะครับ ท่านเข้าทำเนียบไปหานายท่านท่านไม่รู้ปัญหาหรอก แต่เนี่ยนะฮะเพจนี้นะครับก็มีคนแชร์ ประสบการณ์ตรงนะผมก็พูดประสบการณ์ตรงที่ผมเจอ นี่คือเสียงสวรรค์ของประชาชนสะท้อนออกมาจริง ๆ นะครับ ผมก็อยากให้ท่าน มันจะมีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีใช่ไหมที่ท่านออกระเบียบมาว่าน้องๆทุกคนจะต้องสอบพระราชกฤษฎีกานี้นะครับ จะมีอยู่เป้าหนึ่งที่เป็นเป้าที่เรียกว่าการปรับปรุงนะครับนี่แหละคือเสียงสะท้อนของผู้ที่ใช้บริการของหน่วยงานท่านนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะทำเป็นตัวอย่าง ให้น้องๆที่อยากเป็นข้าราชการเห็น ว่าเฮ้ย ระบบราชการเรามันปรับปรุงจริง ตามเสียงสะท้อนเสียงสวรรค์ของประชาชนนะครับกราบเรียนฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ